ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันเรื่องแฟลชแบบ manual แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะนั้นมันจะเป็นพื้นฐานเลย แฟลชแบบ manual เนี่ยมันง่ายมากไม่มีอะไรก็คือเราอยากได้กำลังไฟเท่าไหร่เราก็ปรับที่ตัวแฟลช1 2 3 แรงเท่าไหร่ก็ยิงไปกะกะเอานะ แต่ในตอนนี้จะเป็นแฟลชแบบคล้ายๆ auto ละนะจะเป็นแฟลชที่เขาเรียกว่า TTL เคยได้ยินไหมครับ Through the Lens แต่ตอนนี้มันพัฒนาไปเยอะเลย จากกล้องฟิล์มมาเป็นดิจิตอลมาเป็น mirrorless อะไรพวกนี้นะ มันก็จะกลายเป็นแฟลชแบบ E-TTL แล้วก็ ETTL2 ด้วยนะตอนนี้ การคำนวณของมันเนี่ยซับซ้อนวุ่นวาย แต่มันทำให้เราง่าย คือกล้องกับแฟลชมันจะไปคุยกัน หลักการง่ายๆของมันก็คือว่ามันจะยิงแฟลชไปเบาๆก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็วัดค่า ว่าถ้าจะยิงเต็มๆเนี่ยควรจะยิงเท่าไหร่ในสถานการณ์แบบนี้ระยะเท่านี้ ambient แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะคำนวณให้เลยแล้วเราก็กดไป นั่นแหละ แค่นั้นเอง เหมือนเราจะลงไปในน้ำอ่ะแล้วเราเอาเท้าแหย่ๆไปก่อนอ่ะแล้วพอจะลงจริงๆก็ค่อยว่ากัน ก็จะรู้ว่าน้ำมันลึกแค่ไหน เหมือนกันเลยครับ แล้วก็การใช้งานไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เรามาดูแบบแรกก่อนนะครับ แบบง่ายๆเลย ก็คือเปิดโหมด P เปิดโหมด P แล้วก็ดึงแฟลชหัวกล้องขึ้นมาอันนี้พี่อาใช้ R50 นะ แล้วยิงไปเลยนะครับ เนี่ย อันนี้แฟลชหัวกล้องนะธรรมดา เนี่ยครับ เราก็จะเห็นนะว่าหน้ามันสว่าง แต่จริงๆมันก็คือโอเค มันก็ไม่ได้หลุดอะไรนะ แต่มันก็สว่างแหละแต่นี้เดี๋ยวจะลองปิดไฟดวงนี้นะครับ ปิดไฟดวงนี้แล้วนะ แล้วก็ถ่าย ปุ๊บ เห็นไหม มันโอเคนะ คือหน้าเราเนี่ยได้รับแสงโอเค เมื่อกี้ไฟเปิดกับไฟปิดมันก็ยังใกล้เคียงกันนะครับ แต่ทีนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อน ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้เห็นบรรยากาศข้างหลัง อย่างเมื่อกี้เนี่ยบรรยากาศข้างหลังมันจะไม่เห็นแสงที่จากไฟที่มันเป็น strip แบบนี้นะครับ ว่ามันใกล้ gradient อะไรไปไง มันทื่อๆนะครับ บางทีถ้าเราไปถ่ายริมถนนอะไรมันก็จะมืดเลยไม่มืดเลย เนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้แฟลชแบบนี้เนี่ยนะครับเขาเน้นตัวแบบเป็นหลัก แล้วเขาก็จะเลือก speed sync สูงสุดในการทำงาน อย่างกล้องตัวนี้ speed ที่1:250 ซึ่งถือว่าสูงพอสมควรเลยนะ มันก็เลยทำไมครับ มันก็เลยไม่สามารถเก็บ บรรยากาศข้างหลังมาได้ เนื่องจากมัน ยิงแฟลชไปแล้วก็รีบปิดชัตเตอร์ ถ้าจะเก็บมาได้นะครับ ก็ต้องใช้หลักการก็คือ เปิด speed ให้มันนานขึ้น คือยิงแฟลชไปแล้ว แล้วก็รอเพื่อที่จะเก็บแสงข้างหลังเข้ามา ไม่งั้นมันจะได้แต่ที่ตัวพี่อ่าวใช่ไหมครับ ปึ้งไปแล้วมันก็จบละ ข้างหลังยังไม่ทันเข้ามาเลย ดับมันก็เลยมืดไงมันก็เลยมืด ทีนี้ถ้าอยากได้แบบนั้น เราต้องปรับกล้องไปที่ slow sync speed นะครับ เดี๋ยวจะปรับให้ดู ของกล้อง Canon มันค่อนข้างให้เมนูมาเยอะนะ แต่ว่าอันนี้เอาแค่นี้พอก่อน เนี่ย slow sync speed มันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวขอปิดไฟตรงนี้ก่อน โอเค แล้วเวลาถ่ายด้วยแฟลชนะครับ ก็ง่ายๆ ปุ๊บ เห็นไหม สวยเลยอ่ะ มันเก็บ ambient ข้างหลังอย่างมาด้วย สวยงาม นี่แหละครับ วิธีการก็คือยิงแฟลชไป ได้ตัวแบบแล้วเนาะ แล้วก็รอ เพื่อให้แสงข้างหลังเนี่ยมันเข้ามา เวลาเราไปถ่ายนอกบ้านอะไรเงี้ยเราก็เปิดโหมดนี้ก็ได้ แต่โหมดนี้เนี่ยมันต้องระวัง เพราะว่า เวลาที่เรากดไปแล้วเนี่ย ชัตเตอร์มันยังเปิดอยู่ ใช่ไหมครับ ถ้ามือเราสั่น มันก็จะเห็นเป็นคลื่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 นการสั่นไหว หรือถ้าตัวแบบ ชัตเตอร์ไม่ปิดแล้วตัวแบบขยับขยับตัว มันภาพมันก็จะไม่ชัดนะครับ ถ้ามีรถข้างหลังมามันก็เป็นเส้นอะไรเงี้ย จริงๆไอ้ slow sync เนี่ยมันมีหลายโหมดนะ มันจะมีแบบ first curtain นะครับ แล้วก็มี rear curtain first curtain คือ ยิงไปก่อนกดชัตเตอร์ปุ๊บมันยิงเลยนะครับ ยิงปุ้งไป แฟลชก็คือโดนตัวแบบก่อน แล้วจากนั้นที่เหลือก็เก็บข้างหลัง แต่การทำแบบนี้มันจะแปลกๆ สมมุติว่าถ้ามีรถวิ่งมา เรายิงแฟลชไปโดนที่รถใช่ไหมครับ รถเนี่ยชัดละ แล้วก็รอกลายเป็นว่า รถผ่านไป <laughs> กลายเป็นว่าไอ้ตัวที่ชัดอ่ะ มันอยู่ข้างหลังในภาพ ไอ้ตัวที่ผ่านไป มันเป็นไงครับ มันเป็นเส้นไม่ชัด มันก็แปลก มันเหมือนรถ เอ้ย รถมันวิ่งถอยหลังเปล่าวะ เขาก็เลยมีโหมดอีกโหมดหนึ่งคือเป็น rear curtain ซึ่งเราก็ตั้งได้ในกล้อง rear curtain ทำไง ก็คือว่าพอเรากดชัตเตอร์เนี่ยนะครับ ตัวแฟลชจะยังไม่ทำงาน แต่หน้ากล้องเปิด แล้วรถเนี่ยเขาวิ่งไป จากนั้นเรากดปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่กดไปแล้วนี่เนาะเอามา กดไปแล้วปุ๊บ รถวิ่งมา ก็เป็นลากเป็นเส้นมา แล้วพอจะปิดชัตเตอร์ แฟลชก็จะทำงานปั้ง มันก็จะทำให้รถ ตรง ระยะทางสุดท้ายเนี่ยชัด มันก็จะเป็นเส้นตามรถมาทีหลัง ไม่ได้เหมือนแบบแรก แบบแรกเหมือนรถวิ่งถอยหลัง แต่อันเนี้ยมันจะเนี้ยก็สร้าง อารมณ์ให้ดูสมจริงขึ้นนะครับ เขาก็เลยมีการตั้งเนี่ย first curtain rear curtain แต่ว่า default ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น first curtain นะ ไม่ยาก นะไม่มีอะไรซับซ้อนวุ่นวายเนี่ยพี่เอาใช้โหมด P อะแฟลชหัวกล้องก็ถ่ายได้แล้วนะครับไม่ต้องไป ยุ่งยากวุ่นวายเที่ยวให้สนุกดีกว่า เที่ยวให้สนุกเปิดแฟลชขึ้นมาเลือก ถ้าอยากได้บรรยากาศข้างหลังก็เลือก Slow Sync โหมด P โหมด A โหมดอะไรเดี๋ยวกล้องจัดการเองหมดครับกล้อง Canon เนี่ยฉลาดมากนะครับกล้องเดี๋ยวนี้มันฉลาดมากไม่ต้องไป วุ่นวายอะไรเยอะนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังจะมาสอนแบบ ที่ต้อง control ให้ก็ได้ที่ต้อง control ให้อันนั้นก็ อีกเรื่องหนึ่งเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆ